ษาวัคซีนอันไหนดี
ซิโนฟาร์ม
ซิโนฟาร์มดีที่สุดแล้วเหรอ แล้วอันไหนไม่ดีอะ
ซิโนแวค
ซิโนแวคเอารู้มาจากไหน
มาจากลุงตู่
ลุงตู่บอกหนูเหรอ
ไม่ใช่ดูในข่าว ในแท็บเล็ต
เหรอ เหรอมันไม่ดีแบบไหนลูก
วางแผนมา
ใครวางแผน
ลุงตู่
เหรอ วางแผนทำไมอะลุงตู่
เพราะว่าลุงตู่นิสัยไม่ดี
เหรอ ลุงตู่ทำอะไร ซิโนแวคมันเป็นยังไง
ใส่ยาตายมา
เหรอ หนูดูมาอย่างนั้นเลยเหรอ ดูในข่าว
ใช่
มีคนตายเหรอ แล้วซิโนฟาร์มมีคนตายไหม
ไม่มี
เหรอ
มีแต่คน มีไม่มี
แล้ววัคซีนนี่มันป้องกันโรคอะไร
โรคโควิด
เหรอ โอ้ เก่งจังเลย